ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
เฮ้ย
ถ้าผมจะจีบการ์ดหนึ่งวัน คนแบบผมอ่ะจะจีบมันยังไงเหรอ ผมแอบเอาของขวัญที่การ์ดอยากได้มากที่สุดใส่ลงไปในตู้เซฟหนังสือนี้ ดูตู้เซฟหนังสือนี้ต้องใช้เลขสามตัวในการเปิดเซฟ
เนี่ยมันใช้เลขทั้งหมดสามตัวในการเปิด
แต่ การที่ผมจีบการ์ดหนึ่งครั้งผมจะแอบบอกใบ้รหัสตัวเลขการ์ดทีละหนึ่งตัว
อะไรกัน
เริ่มแผนการได้
เอาอะไรบ้างตอนเช้า กินอะไรก่อนขึ้นเครื่อง
เอาโค้กได้ไหม
แล้วผมก็เหลือบไปเห็นโค้ก
เฮ้ยของหนูเหรอ
ไม่มีวี่แววว่าจะดูเลย
ดูที่แก้ว
นั่นจะทิ้งแก้วกูแล้ว
เลขสอง
เลขอะไรนะ
เลขสองเหรอ
เลขอะไรนะ
เลขสอง
สองฮะ
จำได้แน่นอนเลขสอง
ไปเที่ยว
อยากถามว่าที่บ้านเธอนั้นมีน้ำมันหรือเปล่าฉันจะเอามาจอสักผ่านความรักระหว่างเรา กลางคืนนั้นเหงาจนกว่าจะเช้าเธออยู่คนเดียวคงไม่ไหว ได้ไหม ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอ รักษา ทั้งใจทั้งปลา แต่ผมรักคุณนะครับต้องทำแบบไหน
อ่ะขอทวนความจำหน่อย
เลขที่อยู่ตรงแก้วคือเลขอะไร
เลขสองทำไมอะ
ไม่มีอะไร
มาแล้วก็ระวังผิวดำเขาบอกว่าส่วนเซรั่มของเราวันนี้เปิดจองดี
การ์ดมันเป็นคนแบบเนี้ยแหละ
ดวงที่ดูมาคือให้หรอ
เดินทุกอย่างด้วยดวง
ใช่
วันนี้มึงแปลกๆอะเนี่ยไอ้อ้วน นี่ซุงสอนมาอย่างดีให้ปอกไข่
เดียว
ป๊อก ป๊อก งามมากซุงเก่งที่สุดเลย
คำใบ้เลขที่สอง ผมให้พีไปขโมยโทรศัพท์การ์ดมา พีคือ content creator นะครับ ก็เลยได้มาอย่างง่ายๆได้
ง่ายเกินเหี้ย อันนี้คือโทรศัพท์การ์ดนะ
ลงมือเขียนคำใบ้ เลขศูนย์
ถ้าโทรศัพท์ลืม
เอาอยู่กับหนูได้ไงอะอะไร เลขศูนย์เหรอ
โอเคครับ ตอนนี้เลขศูนย์คงฝังไว้ในหัวการ์ดอย่างแน่นมากๆแล้วแหละ เรียบร้อยแบตหมด
นอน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  นอนนอนนอน
มารหัสตัวสุดท้าย
สองแสนครับ ออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถึงเวลาเอาดอกไม้ไปให้การ์ดแล้วครับ
ว่าการ์ดอะการ์ดมา อะไรเยอะๆเลย
เฮ้ยใช่หนูเหรอ
ใช่ ร้อนข้างนอก
เนื่องในโอกาสอะไรอะ
จีบ
จีบทำไมอะ
อองจัด <laughs> จำอันนี้ได้ปะ
มาดูกันว่า
เห็นปะเห็นปะว่ากูถือทำไม
มันจะรู้ตัวไหม
อันนี้ให้คู่กัน
มีเลขสองมีเลขศูนย์ต้องเป็นสองอย่ามาแก่วกับกูไอ้ตุง ไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ได้เหรอ ว้าย ว้าย เอ้า สู้ๆนะ การตั้งทำงานอยู่เหรอ
ผมไปแอบถ่ายก่อนขึ้นเครื่องมา ผมว่าคนอย่างการ์ดอะมีครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หน้าที่การงาน จริง ๆ การ์ดไม่ได้อยากได้อะไรมากหรอกครับ นอกจากกำลังใจ เอาพลังผมไปเลย
ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บห้าหมื่น sub ไปด้วยกัน